สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 นะฮะเดือนมิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้ฤกษ์ดีนะฮะวันนี้ เอาออกรถมาวิ่งงานนะฮะคันหนึ่ง ออกมาเพิ่มอีกคันนึงฮะ ออกจากเต็นท์รถเฮีย สมศักดิ์นะฮะรถบ้านนะครับ แต่งพร้อมจบเลยครับอันนี้สวยๆเลยนะ อันนี้ออกมาในสภาพนี้เลยนะฮะ ตู้อันนี้ก็ เป็นตู้บิวนะครับ บิวใหม่ทั้งลูกนะครับ อัพทำสีใหม่ครับ อันนี้เก็บหมดนะฮะน้ำมันเครื่องของเหลว ทางเฮียสมศักดิ์เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ดูการเก็บงานนะฮะ สีนะฮะเงาทุกจุดนะครับ สีนี่จะเป็นสี 2K นะครับ สีแห้งช้านะครับพ่นทั้งคันนะครับ สนใจรถสวยๆฮะ ติดต่อไปที่ นี่เลยครับนี่ครับ สมศักดิ์รถบ้านนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะฮะ รอจบพร้อมใช้นะครับล้อเลอะพร้อมนะฮะดูแต่ง สุดท้ายนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 56นะ รอๆกันไปเลยนะครับวันนี้ สำหรับท่านใดกำลังมองหารถ6ล้อนะครับที่จะใช้เอาไว้ใช้งานนะฮะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ สวยๆพร้อมใช้จบเลยนะฮะ ดูภายในนะครับ ภายในเลี่ยมนะฮะรถคันนี้ มือเดียวนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 300,000 สโลนะครับคันนี้ ดูภายในนะเลี่ยมๆเลยนะครับ อันนี้รถประจำ วิ่งงานนะครับของสราชประดิษฐ์ทรานสปอร์ตนะฮะ โอเคนะครับ